โอ้นี่พวกชอบถ่ายรูปนี่เพลินเลยนะ
โหเพลินเลยครับ วิวได้
โทษทีนะฮะเพลินนี่คือถ่ายรูปนักศึกษาสาวๆหรือเปล่าครับ
ถ่ายวิวครับถ่ายอาคารบ้านเรือน
นี่เขาเดมอนชูวิกครับถามสนามโอลิมปิกสเตเดียมปี 92 นะฮะ ทางสเปนเป็นเจ้าภาพก็จัดที่บาร์เซโลนา
ครับผม
แล้วก็เป็นสิ่งที่เมืองมาดริดยังข้องใจอยู่ว่าพวกเขาเป็นเมืองหลวงเมืองเดียวนะฮะที่มี เมืองในประเทศของเขาได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกแล้วแต่เขายังไม่ได้
ครับ แล้วทำไมไม่ไปจัดที่มาดริดอะครับ
ตอนนั้นบิดแข่งกันแล้วบาร์เซโลนาก็พร้อมกว่าแล้วก็เสนอทางนั้นเสนอว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สร้างสนามนี้เป็นพระเอกขึ้นมาเลยสร้างเพื่อโอลิมปิกโดยเฉพาะปี
อ๋อ
92
ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ทุกวันนี้ปิดแล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะจะมีนักศึกษามาทัวร์ทัศนศึกษากันแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองมีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ
โห
อลังการ
เยี่ยมเลย
นี่ด้านหน้านี่จะดูแบบ เหมือนแบบ ไม่ใช่สนามกีฬา เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในแล้วก็ไปดูเรื่องของประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปปี 92 นี่ก็โอ้โห 20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับผม
ปักว่าน
ไปครับ
ลุย
สนามโอลิมปิกเดมอนชูอิก เริ่มก่อสร้างในปี 1927 เมื่อเมืองบาร์เซโลนาขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปี 1936 แต่ในที่สุดก็แพ้กรุงเบอร์ลินครับ โดยสนามแห่งนี้ถูกปรับปรุงใหญ่อีกครั้งในปี 1989 เพราะในปี 1992 เมืองบาร์เซโลนาได้เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกสมใจครับ
A la ville de Barcelona, España.
ภาพการจุดไฟในกระถางคบเพลิงโดยอันโตนิโอ ลีบอโล นักยิงธนูชาวสเปนยังติดตราตรึงใจชาวโลกจนถึงทุกวันนี้ครับ
ความทรงจำโอลิมปิกครั้งนั้นจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นไฮไลท์เลย
โหจำไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นยังเหมือนเด็กเกินกว่าที่จะโฟกัสกับกีฬา
ยิงธนูจำได้ไหม เคย
วิธีเปิด
เห็นภาพไหมเคยเห็นภาพไหม
แต่อันนี้ภาพนี้พอนึกออกครับ
คือใครถามพี่พี่จะบอกว่าความทรงจำครั้งนั้นน่ะคือพิธีเปิดมันอลังการมากแล้วปกติเป็นครั้งแรกที่การจุดไฟในกระถางคบเพลิงเนี่ย
ครับ
ไม่ได้วิ่งขึ้นไปใช้คนแบบใช่ไหมนึกออกป่ะแบบโบราณอ่ะนี่แบบนักยิงธนูยิงขึ้นมาแล้วก็กระถางคบเพลิงก็อยู่ด้านบนของเราเนี่ยครับยิงจากด้านล่างขึ้นมาเท่มากๆเลย
ครับ จริงๆป่ะครับ
จริงๆใช่เขาใช้นักยิงธนูทีมชาติเหรียญทองโอลิมปิกเป็นคนยิงขึ้นไป
ก็คือเข้าไปใน แมนจริงเว้ย
เดิมเนี่ย ประวัติสนามนี้ก็ใช้ในโอลิมปิกแล้วก็ยังเป็นบ้านของทีมเอสปันยอน
แต่ตอนนี้ครับเลิกไม่มีแล้ว
มาแล้วเอสปันยอนย้ายออกจากสนามนี้ไปแล้วเอสปันยอนเนี่ยมีประวัติน่าสนใจด้วยก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราว เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเอสปันยอนซึ่งเป็นเหมือนกับ
ครับผม
ถ้าเตะกับบาร์เซโลนาก็เป็นดาร์บี้แมตช์เป็น
ดาร์บี้แมตช์ของบาร์เซโลนา
ของเมืองบาร์เซโลนาเพราะว่าเป็นทีมอยู่เมืองเดียวกันนะ
ครับผม
นอกจากเรอัลมาดริดจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลแล้ว บาร์เซโลนายังมีศึกสายเลือดกับทีมร่วมเมืองอย่างเอสปันยอนด้วยครับ เอสปันยอนเคยใช้สนามโอลิมปิกแห่งนี้เป็นสนามเหย้าตั้งแต่ปี 1997 ก่อนที่จะย้ายออกไปใช้สนามใหม่ของตัวเองในปี 2009 ซึ่งสนามใหม่นี้มีชื่อว่าเอสตาดีกอเนยาเอลปรัดมีความจุถึง 40,500 ที่นั่งครับ เอสปันยอนก่อตั้งทีมในปี 1900 ตามหลังการก่อตั้งทีมบาร์เซโลนาเพียงปีเดียวเท่านั้นครับ โดยเอสปันยอนได้รับการสนับสนุนจากนายพลฟรานซิสโก ฟรังโก อดีตผู้นำจอมเผด็จการของสเปน ที่ต้องการชูนโยบายสเปนหนึ่งเดียว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงมาดริด นายพลฟรังโกพบว่าแคว้นกาตาลุญญาที่มีบาร์เซโลนาเป็นเมืองหลวงนั้น ชาวคาตาลันมีความเป็นปึกแผ่นยากที่จะอ่อนข้อให้ใคร การก่อตั้งสโมสร football ท้องถิ่นอย่าง FC บาร์เซโลนายิ่งทำให้คนในแคว้นมีศูนย์รวมจิตใจแน่นแฟ้นกว่าเดิม แต่การใช้กำลังเข้าปราบปรามกีฬาย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ นายพลฟรังโกจึงสนับสนุนให้มีการก่อตั้งสโมสรเอสปันยอนในเมืองบาร์เซโลนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทีม กลายเป็นคู่ปรับร่วมเมืองของ FC บาร์เซโลนาจนถึงทุกวันนี้ครับ
พี่เก่งครับแต่ว่าเอสปันยอนนี่ก็ยังเป็นทีมในลาลิก้าสเปนนะครับ
ใช่ ก็ยังคุ้นๆกันอยู่ไงแต่คนจะไป
ครับ
โฟกัสเรื่องของบาร์ซ่ากับมาดริดมากกว่าแต่เอสปันยอนเนี่ยก็เป็น
ครับ
ยังไงอะดาร์บี้แมตช์ ถ้าในเมืองบาร์เซโลนานี่ก็เป็นเอสปันยอนกับบาร์เซโลนา
ครับผม
นะ สัปดาห์หน้าถึงคิวแล้วล่ะ จะไปแคมป์นูกันนะ สัปดาห์หน้าจะพา ว่านไปลุย แล้วก็นอกจากบรรยากาศในแคมป์นูแล้วเราจะไปดูนี่ด้วยเกมบาร์เซโลนาเล่นในบ้านไปดูว่าบรรยากาศในสนามวันแข่งขันเป็นยังไง
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ
นะ สัปดาห์หน้าตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับกับ Unseen Football ทีมนี้พี่รัก วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ